สวัสดีครับนักเรียน เดี๋ยววันนี้เรายังอยู่กันต่อในบทที่สองนะครับ เรื่องของโครงงานกับการแก้ปัญหาในรายวิชาเทคโนโลยีการออกแบบและเทคโนโลยี ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าครับ ครั้งที่ผ่านมานักเรียนคงจะจำได้ว่าเราอยู่ในขั้นตอนของการออกแบบวิธีการแก้ปัญหาครับ ซึ่งครั้งที่แล้วเราพูดถึงการรักษาผลมะม่วงที่เราเก็บเกี่ยวมาให้อยู่ให้สามารถส่งไปขาย และก็มีอายุการเก็บเกี่ยวนะครับอยู่ในหีบห่อให้ได้ถึง ยี่สิบห้า วัน โดยการแก้ปัญหาเรื่องของการปล่อยสารเอทิลีนนะครับ แล้วก็เรื่องของบรรจุภัณฑ์ถูกไหมครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทบทวนครั้งที่แล้วนิดหนึ่งว่าเราเลือกวิธีการใด วิธีการที่เราเลือกในครั้งที่แล้วนะครับ ก็เราได้ค้นหาข้อมูลนะครับ แล้วก็สืบค้นข้อมูลมาแล้วว่า วิธีการที่จะรักษาผลมะม่วงให้มีอายุยาวนานถึง ยี่สิบห้า วัน เพื่อที่เราจะนำไปส่งขายนะครับในท้องตลาดหรือให้พ่อค้าคนกลางหรือส่งไปต่างประเทศก็ตาม มันมีวิธีการหลายวิธี วิธีการแรกก็คือหนึ่งครับ การดัดแปลงพันธุกรรม วิธีการนี้เราก็ได้วิเคราะห์ข้อดีข้อเสียแล้วนะครับ ข้อดีข้อจำกัดแล้วว่ามันสามารถทำได้ สามารถยืดอายุของผลมะม่วงได้ แต่ข้อจำกัดหรือข้อเสียก็คืออาจจะต้องเรื่องของการลงทุน เรื่องของความปลอดภัย เรื่องของระยะเวลาที่เราใช้ในการดำเนินการนะครับ การตัดต่อพันธุกรรมอาจจะต้องใช้เวลายาวนานเกินไปกว่าที่เราจะได้ผลแล้วก็ทดสอบผลถูกไหมครับ และก็วิธีการที่สองที่เราสืบค้นข้อมูลก็คือเรื่องของการลดอุณหภูมิ ลดอุณหภูมิของการเก็บรักษามะม่วง ซึ่งเราก็จะพบว่ามันก็มีข้อเสียนะหรือข้อจำกัดเรื่องของการทำให้มะม่วงเนี่ยเกิดอาการสะท้านหนาวนะครับ อาจจะทำให้รสชาติของมะม่วงเปลี่ยนไป หรืออาจจะทำให้เกิดรอยด่างดำบนมะม่วงนะครับ วิธีการที่สามที่เราค้นหามาสืบค้นข้อมูลมาก็คือเรื่องของการเพิ่มปริมาณแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์และก็ลดปริมาณแก๊สออกซิเจนนะครับ เพื่อให้มะม่วงเนี่ยอยู่คงสภาพเดิมได้ยาวนานที่สุด แล้วก็ลดการปล่อยแก๊สเอทิลีนออกมานะครับ แล้วก็วิธีการที่สี่ก็คือการใช้ผลึกด่างทับทิมครับ มีวิธีการที่ห้านะครับ ก็คือการใช้ผลถ่านกัมมัน ซึ่งเราก็ดูแล้วว่ามันมีข้อดีข้อเสียอะไรบ้างนะครับ แล้วก็วิธีการที่หกก็คือการใช้สารเคมี วัน เอ็ม ซี พี นะครับ สารเคมีตัวนี้ก็อาจจะต้องซื้อหามาถูกไหมครับ อาจจะมีเรื่องของการจ่ายค่าใช้จ่ายอะไรก็ว่ากันไป หลังจากที่เราได้วิธีการในการเก็บรักษาผลมะม่วงให้สุกช้าที่สุดนะครับ ทั้งหกวิธีแล้ว เดี๋ยวเรามาเลือกกันนะครับ ว่าวิธีการไหนจะเป็นวิธีการที่ดีที่สุด วิธีการที่ดีที่สุดเนี่ยคือวิธีการที่ดีที่สุดสำหรับเกษตรกรนะครับ ผู้ปลูกมะม่วงที่เขาจะนำวิธีการนี้ไปใช้ในการเก็บรักษามะม่วง ให้ได้ระยะเวลายาวนานที่สุด โดยที่ผลมะม่วงยังไม่สุก สมมุติว่าในสถานการณ์ที่เรากำหนดต่อไปนี้นะครับเราเลือกวิธีการที่ห้าครับการใช้ผลถ่านกัมมันเพราะว่าวิธีการนี้มันก็จะมีข้อดีเรื่องของการเกษตรกรไม่ต้องลงทุนเยอะนะครับส่งผลต่อรสชาติของมะม่วงเนี่ยน้อยนะครับรสชาติแทบจะไม่เปลี่ยนแปลงแล้วก็สามารถยืดอายุการรักษาผลมะม่วงเนี่ยได้เป็นอย่างดีสมมุติว่าเราเลือกอันที่ห้าเนอะก็คือการใช้ผลถ่านกัมมันคราวนี้เมื่อเราเลือกได้แล้วนะครับอย่างต่อไปก็คือเราจะต้องมาพิจารณาเรื่องของการออกแบบวิธีการแก้ปัญหาครับว่าเราจะนำผงถ่านกัมมันเนี่ยมาใช้ในการแก้ปัญหาได้อย่างไรสมมุติว่าวิธีการที่หนึ่งนะครับเรานำมาใช้ในการบรรจุในถุงผ้าครับบรรจุในถุงผ้าแล้วนำไปวางในภาชนะที่เก็บรักษามะม่วงอันนี้ก็จะเป็นวิธีการหนึ่งที่นำไปใช้ในการยืดอายุของมะม่วงให้สุกช้า หรือเราจะเลือกวิธีการที่สองครับการนำผงถ่านกัมมันมาผสมกับตัวกลางสักตัวหนึ่งนะครับแล้วทำเป็นแท่งนำไปวางหรือใส่ในภาชนะที่เก็บรักษามะม่วงที่เดียวกับที่มะม่วงที่เราเก็บอยู่ หรือจะเป็นวิธีการที่สามก็คือการนำผงถ่านกัมมันเนี่ยผสมกับเยื่อกระดาษนะครับแล้วทำเป็นกล่องบรรจุมะม่วงครับเราสมมุติว่าเราหาขั้นตอนการนำผงถ่านกัมมันเนี่ยมาแก้ปัญหาเรื่องของการสุกของมะม่วงที่เร็วเกินไปได้สามวิธีทั้งสามวิธีนี้เราจะต้องมาเลือกครับวิธีการไหนที่เป็นวิธีการที่ดีที่สุด วิธีการที่ดีที่สุดนี้ก็คือวิธีการที่เหมาะสมกับเกษตรกรเกษตรกรสามารถทำได้เองนำไปใช้ง่ายสะดวกปลอดภัยและเราจะเลือกอย่างไรล่ะวิธีการเลือกนะครับเราก็ต้องมาสร้างตารางวิเคราะห์และก็ใส่เงื่อนไขในการเลือกครับดังตัวอย่างต่อไปนี้ตารางต่อไปนี้นะครับจะเป็นตารางที่เราใส่เงื่อนไขในการตัดสินใจลงไปเงื่อนไขในการตัดสินใจในการเลือกวิธีการเก็บรักษามะม่วงด้วยผงถ่านกัมมันเนี่ยนะครับทั้งสามแนวทางก็จะมีเงื่อนไขในเรื่องของวัสดุงบประมาณความปลอดภัยการบำรุงรักษา ความสะดวกในการใช้งานนะครับการป้องกันแมลงและก็การป้องกันบาดแผลบาดแผลในที่นี้ก็คือการที่มะม่วงจะช้ำจากการขนส่งแบบนี้เป็นต้นนะครับเรามีสามแนวทางใช่ไหมครับแนวทางไหนจะเป็นแนวทางที่ดีที่สุดเราก็จะวิเคราะห์กันด้วยตารางต่อไปนี้นักเรียนจะพบว่า เรื่องของวัสดุสามารถใช้ได้ทั้งสามรูปแบบเลยนะครับทั้งสามแนวทางเรื่องของงบประมาณก็จะมีค่าใช้จ่ายที่ไม่ต่างกันอาจจะใส่ถุงผ้าอาจจะเอาไปผสมกับสารอื่นๆหรือทำเป็นกล่องกระดาษก็จะใช้งบประมาณไม่สูงแล้วก็เกษตรกรสามารถทำได้เรื่องของความปลอดภัยก็เช่นเดียวกันเพราะเราใช้ถ่านผงถ่านกัมมันก็จะไม่มีผลกระทบนะครับเรื่องของสารเคมีต่างๆการบำรุงรักษาครับการบำรุงรักษาตรงนี้ก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาในการแก้ปัญหาเรื่องตรงนี้นะครับไม่เป็นปัญหาสำหรับการที่เกษตรกรจะนำไปใช้แล้วก็บำรุงรักษาความสะดวกในการใช้งานจะเห็นว่าทั้งสามแนวทางเนี่ยเป็นวิธีการที่สะดวกเหมือนกันนะจะใส่ถุงผ้าก็ได้จะทำไปเป็นแท่งก็ได้หรือจะทำเป็นกล่องกระดาษก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกัน ประเด็นต่อไปก็คือเรื่องของการป้องกันแมลงครับ วิธีการนี้นะครับจะเห็นว่าตัวเลือกเนี่ยมีผลการตัดสินใจหรือเงื่อนไขจากการตัดสินใจที่แตกต่างกันนะผลลัพธ์ที่แตกต่างกันเพราะอะไรเพราะจะเห็นว่าแนวทางที่หนึ่งกับสองเนี่ยไม่สามารถป้องกันแมลงได้แต่แนวทางที่สามเนี่ยถ้าเราทำเป็นกล่องบรรจุมะม่วงที่แน่นหนาเราสามารถป้องกันแมลงที่จะไปเจาะไปกินมะม่วงของเราได้นะครับทำให้มะม่วงของเราก็จะไม่เสียหายจากการขนส่งวิธีการต่อไปคือการป้องกันบาดแผลนักเรียนก็จะเห็นว่าวิธีการที่สามที่เราทำเป็นกล่องเนี่ยสามารถป้องกันได้นะเพราะว่าเราสามารถทำเป็นกล่องมะม่วงที่สามารถเก็บมะม่วงได้เพื่อป้องกันการช้ำการกระแทกการกระทบกันของมะม่วงแต่วิธีการที่หนึ่งกับสองเนี่ยนะครับเราก็ไม่ได้มั่นใจว่าการขนส่งเนี่ยจะป้องกันได้ขนาดไหนหรือวัสดุที่เราใช้อยู่จะป้องกันการช้ำของมะม่วงได้ขนาดไหนดังนั้นจะเห็นว่าจากตารางการวิเคราะห์เงื่อนไขตรงนี้นะครับ วิธีการที่สามเนี่ยหรือแนวทางที่สามจะเป็นแนวทางที่ดีที่สุดนะครับเพราะมีคะแนนรวมถึงเจ็ดคะแนนก็คือในประเด็นของการตัดสินใจทั้งเจ็ดประเด็นเนี่ยวิธีการที่สามคือการทำเป็นกล่อง เป็นวิธีการที่เหมาะสมนะครับและก็มีประโยชน์มีความปลอดภัยสามารถป้องกันแมลงเกษตรกรสามารถนำไปใช้แล้วก็ทำเองได้จริงนะครับดังนั้นเราจึงเลือกแนวทางที่สามก็คือการนำผงถ่านกัมมันมาทำเป็นกล่องครับขั้นตอนต่อไปนะครับพอเรารู้เป้าหมายแล้วว่าเราจะทำกล่องเพื่อเก็บมะม่วงโดยมีการใช้เยื่อจากธรรมชาติหรือใช้วัสดุธรรมชาติใช้เยื่อกระดาษนะครับผสมกับผงถ่านกัมมันทำเป็นกล่องดังนั้นในขั้นตอนต่อไปก็คือเป็นเรื่องของการออกแบบวิธีการแก้ปัญหาครับเราก็ต้องเริ่มจากการวิเคราะห์ก่อนว่าเอ๊ะถ้าเราทำเป็นกล่องเนี่ยหน้าที่ใช้สอยขนาดของกล่องควรจะมีขนาดเท่าไหร่เพื่อเก็บมะม่วงได้ดีแล้วก็ลดการช้ำของมะม่วงนะครับความปลอดภัยในการสร้างกล่องของเราขึ้นมาเนี่ยนะครับควรจะมีความปลอดภัยระดับไหนความแข็งแรงของกล่องควรจะมีมากน้อยแค่ไหนใช่ไหมครับอันนี้คือสิ่งที่เราต้องคำนึงถึง ความแข็งแรงของโครงสร้างนะครับความเหมาะสมกับสัดส่วนผู้ใช้งานนะควรจะมีขนาดเท่าไหร่นะเพื่อให้เกษตรกรเนี่ยสามารถยกขึ้นรถบรรทุกสามารถขนส่งได้ง่ายนะครับความสวยงามน่าใช้ครับอันนี้ก็เป็นประเด็นที่เราต้องคำนึงถึงเช่นเดียวกันอย่างต่อไปก็คือต้นทุนในการพัฒนากล่องเนี่ยนะครับควรจะมีการใช้เยื่อกระดาษหรือใช้วัสดุธรรมชาติใช้ผงถ่านกัมมันในสัดส่วนเท่าใดเพื่อให้ต้นทุนของการพัฒนากล่องตรงนี้ไม่ส่งผลกระทบต่อการค้าขายของเกษตรกรหรืองบประมาณของเกษตรกรนะครับเจ็ดการซ่อมแซมแล้วก็บำรุงรักษาครับกล่องตัวนี้สามารถซ่อมแซมได้ไหมปรับปรุงบำรุงรักษาง่ายไหมนะครับหลังจากที่เรานำไปใช้หลายๆครั้งแล้ววัสดุที่นำมาใช้ครับคือสิ่งที่เราต้องคำนึงถึงเช่นเดียวกันกรรมวิธีการผลิตจนกระทั่งถึงการขนส่งของเรานะครับว่าจะมีกระบวนการขนส่งอย่างไรในการนำมะม่วงใส่กล่องนี้แล้วก็ขนส่งไปยังพ่อค้าคนกลางหรือลูกค้าในขั้นตอนนี้ก็คือขั้นตอนของการออกแบบวิธีการแก้ปัญหา พอเรา คำนึงถึงประเด็นต่างๆเรียบร้อยแล้วเราค้นหาข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับสิ่งต่อไปก็คือเรามาออกแบบครับการออกแบบกล่องนั้นเราจะต้องคำนึงถึงหลักการออกแบบนะหลักการออกแบบนั้นเราต้องออกแบบให้สามารถนำไปใช้งานได้จริงเหมาะสมกับเกษตรกรประหยัดพื้นที่นะครับและก็ลดความเสียหายในการขนส่ง นะที่อาจจะเกิดกับมะม่วงของเราดังนั้นในการออกแบบเนี่ยเราสามารถทำเป็นภาพ นะภาพกราฟิกที่เราสามารถออกแบบได้ก็จะมีสองรูปแบบครับนะดังภาพภาพแบบแรกก็คือภาพ isometric ครับ isometric คือภาพที่เราจะเห็นมุมมองต่างๆในรูปแบบของสามมิติของกล่องใบนี้ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือเป็นภาพฉายครับที่จะเห็นด้านต่างๆของกล่องเช่นด้านหน้าด้านล่างด้านบนด้านข้างแบบนี้เป็นต้นการออกแบบภาพนี้ทำไปทำไมเราทำเพื่อให้ผู้ที่สามารถผลิตกล่องนี้หรือผู้ที่มีทักษะในเรื่องของการผลิตกล่องเนี่ยสามารถทำกล่องได้เช่นเดียวกับที่เราออกแบบไว้นะครับโดยดูจากต้นแบบของเราเพื่อให้เกิดความสะดวกในการออกแบบนั่นเองนะอันนี้ก็คือขั้นตอนต่อไปหลังจากที่เราเก็บข้อมูลหาวิธีการนะครับเรียบร้อยแล้วว่าเราตัดสินใจที่จะสร้างกล่องเราก็จะมาออกแบบกล่องครับสิ่งสำคัญนะครับเมื่อเราวางแผนเราออกแบบขั้นตอนการแก้ปัญหาเสร็จแล้วและเราก็ตัดสินใจเลือกประเด็นในการแก้ปัญหาแล้วสิ่งสำคัญถัดมานะที่ทุกคนควรทำในการทำโครงงานเลยก็คือการที่เราจะเขียนเค้าโครงโครงงานครับการเขียนเค้าโครงโครงงานเนี่ยนะครับมีข้อดีก็คือทำให้เราเนี่ยสามารถออกแบบขั้นตอนการแก้ปัญหาได้อย่างเป็นขั้นเป็นตอนนะครับลดความผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นจากการดำเนินงานของเราและก็เป็นเรื่องของการประหยัดงบประมาณประหยัดเวลานะครับแล้วก็ทำให้โครงงานของเราเนี่ยมีความน่าเชื่อถือมากขึ้นด้วยการเขียนเค้าโครงโครงงานเนี่ยนะครับก็จะมีองค์ประกอบหลายๆอย่างซึ่งอาจจะแตกต่างจากการเขียนรูปเล่มรายงานจริงๆนิดหนึ่งนะครับ นะแต่ก็จะมีลักษณะบางหัวข้อที่มีลักษณะคล้ายๆกันการเขียนเค้าโครงโครงงานเนี่ยองค์ประกอบที่ควรจะมีอย่างแรกเลยก็คือชื่อโครงงานของเราถ้าเราจะทำโครงงานเรื่องของการพัฒนากล่องเพื่อลดแก๊สเอทิลีนที่จะส่งผลให้มะม่วงของเราเนี่ยสุกเร็วเกินไปเราก็ควรจะตั้งชื่อโครงงานนี้ให้น่าสนใจและก็เหมาะสมอย่างที่สองครับขาดไม่ได้เลยก็คือผู้จัดทำถูกไหมครับโครงงานที่ใครเป็นคนทำเราทำคนเดียวไม่ได้อาจจะมีคณะทำงานด้วยก็ได้นะครับที่สำคัญเลยก็คือการทำโครงงานแต่ละโครงงานก็ควรจะมีครูที่ปรึกษาหรือที่ปรึกษาในการทำโครงงานใช่ไหมครับเพื่อให้คำปรึกษาในการพัฒนางานของเราการทำโครงงานของเราให้ดียิ่งขึ้นอย่างต่อไปก็คือที่มาและความสำคัญครับคือการเขียนเหตุผลว่าทำไมเราถึงทำโครงงานนี้ที่ไปที่มาของโครงงานเป็นอย่างไรนะการทำโครงงานนี้จะเกิดประโยชน์อย่างไรในอนาคตต่อไปอันนี้ก็คือเป็นความเรียงเล่าให้เห็นถึงความสำคัญของโครงงานของเราอย่างต่อไปครับก็คือจุดประสงค์ของโครงงานจุดประสงค์ของโครงงานที่เราพัฒนาขึ้นมานี้เราสร้างกล่องเก็บมะม่วงนี้หรือโครงงานอื่นๆก็ตามมีจุดประสงค์เพื่ออะไรองค์ประกอบต่อไปก็คือข้อมูลที่เกี่ยวข้องครับข้อมูลที่เกี่ยวข้องตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งที่จะบ่งบอกว่าเราหาข้อมูลมาดีเพียงพอครบถ้วนนะครับถูกต้องขนาดไหน ให้เราระบุลงไปในการเขียนเค้าโครงโครงงานตรงนี้ด้วยส่วนต่อไปก็คือเรื่องของแผนผังภาพร่างแนวทางการแก้ปัญหาครับเชื่อว่าถึงขั้นตอนนี้เราสามารถเขียนได้แล้วเพราะเราได้ออกแบบกล่องมะม่วงไปเมื่อสักครู่นี้แล้วถูกไหมครับดังนั้นเมื่อสักครู่นี้ที่ครูสอนถึงการออกแบบกล่องมะม่วงและครูก็จะมาเริ่มต้นสอนพวกเราเนี่ยให้เขียนเค้าโครงโครงงานจึงเป็นสิ่งที่ต่อเนื่องกันเพราะเราได้วางแนวทางการแก้ปัญหาการออกแบบกล่องมะม่วงไว้แล้วเรียบร้อยขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือการเขียนแผนการดำเนินงานครับแผนการดำเนินงานตรงนี้แหละคือสิ่งสำคัญที่เราจะนำมาใช้ในการเป็นต้นแบบการดำเนินงานของเราทำให้การดำเนินงานของเราเนี่ยเป็นขั้นเป็นตอนลดความผิดพลาดลดค่าใช้จ่ายลดงบประมาณแล้วก็ทำให้โครงงานของเราเนี่ยมีกระบวนการดำเนินงานที่น่าเชื่อถือมากขึ้นนะครับแผนการดำเนินงานของเราก็ต้องเขียนโดยอ้างอิงข้อมูลที่เราสืบค้นมาข้างต้นนะครับ ว่าเราจะมีกระบวนการวางแผนการดำเนินงานอย่างไรที่สำคัญก็คือเรื่องของงบประมาณครับการทำโครงงานนี้มีงบประมาณเรื่องใดบ้างนักเรียนอาจจะต้องคิดทบทวนแล้วก็คำนึงให้รอบคอบนะครับตั้งแต่เริ่มวางแผนการดำเนินงานจนกระทั่งสิ้นสุดโครงงานหรือจนกระทั่งการนำเสนอเลยครับสิ่งต่อไปก็คือประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะครับจากการทำโครงงานนี้เสร็จสิ้นแล้วเกษตรกรจะได้ประโยชน์อย่างไรประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนี้ไม่ใช่ประโยชน์ที่ผู้ทำโครงงานจะได้รับนักเรียนจะต้องคำนึงถึงประโยชน์ที่ผู้นำโครงงานของเราเนี่ยไปใช้นะครับนำสิ่งประดิษฐ์เราไปใช้นำวิธีการเราไปใช้เขาจะได้รับประโยชน์อย่างไรกับตัวของเขาเองกับตัวเกษตรกรกับตัวชุมชนหรือสังคมส่วนต่อไปก็คือบรรณานุกรมครับส่วนนี้ต้องบอกว่าขาดไม่ได้เช่นเดียวกันข้อมูลที่เราหามาแล้วข้างต้นนะครับในข้อมูลที่เกี่ยวข้องหรือสิ่งที่เราอ้างอิงลงไปในที่มาและความสำคัญว่าสิ่งนี้มันเป็นปัญหาสิ่งเหล่านั้นข้อมูลเหล่านั้นมีที่มาอย่างไรให้เราเก็บที่มาและแหล่งข้อมูลนั้นไว้แล้วก็นำมาเขียนในบรรณานุกรมให้ชัดเจนครับนี่คือสิ่งที่จะยืนยันว่าโครงงานเรามีคุณภาพมีความน่าเชื่อถือและก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงอันนี้คือการเขียนเค้าโครงโครงงานก็จะมีองค์ประกอบคร่าวๆดังนี้นะครับแต่หัวข้อต่างๆชื่อต่างๆอาจจะมีการปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์หรือคุณครูกำหนดก็ได้นะแต่ก็จะมีองค์ประกอบหลักๆประมาณนี้เมื่อเราเขียนเค้าโครงโครงงานเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูส่วนตรงนี้นิดนึงก็คือส่วนที่เป็นเรื่องของการวางแผนการดำเนินงานครับนะตารางนี้จะเป็นตัวอย่างการ ดำเนินการวางแผนสร้างกล่องมะม่วงนะเพื่อเก็บมะม่วงและก็รักษามะม่วงให้มีระยะการเก็บรักษาที่ยาวนานนักเรียนจะเห็นว่าก็จะมีกระบวนการเป็นลำดับขั้นตอนอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับนักเรียนอาจจะไปเขียนร้อยเรียงกันให้มีลักษณะใกล้เคียงกันแบบนี้ก็ได้ในการพัฒนาโครงงานอื่นๆขั้นตอนที่หนึ่งครูเขียนไว้ว่าในการพัฒนากล่องมะม่วงของตัวอย่างของครูเนี่ยนะครับครูจะเริ่มจากการเตรียมวัสดุเยื่อเพื่อทำกระดาษตรงนี้เราต้องไปหาวัสดุถูกไหมครับก็อาจจะมีระยะเวลาในการดำเนินงานนิดนึงนะครับและครูก็ใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งสัปดาห์ ในการเตรียมเยื่อบางคนอาจจะไปใช้ผักตบชวาใช่ไหมครับผักตบชวาเป็นเยื่อกระดาษดังนั้นเราก็ต้องไปเก็บผักตบชวานำมาตากแห้งนำมาผ่านกระบวนการก่อนที่จะนำมาใช้จริงขั้นตอนที่สองของครูก็คือเมื่อเราได้วัสดุแล้วได้เยื่อกระดาษมาแล้วขั้นตอนที่สองก็จะเริ่มผลิตกระดาษจากเยื่อกระดาษครับอาจจะผลิตกระดาษจากเยื่อลูกฟูกผักตบชวาผงถ่านกัมมันในอัตราส่วนที่เราวางแผนไว้ในอัตราส่วนกี่รูปแบบเราก็ดำเนินการในขั้นตอนที่สองนี้ก็ใช้เวลาประมาณสองสัปดาห์ขั้นตอนที่สามก็คือการศึกษาสมบัติทางกายภาพและก็กระดาษสูตรต่างๆศึกษาสมบัติทางกายภาพคืออะไรครับก็คือคุณสมบัติของกระดาษที่เราผลิตขึ้นมาแล้วนำมาทดสอบนำมาตรวจสอบดูศึกษาคุณสมบัติว่าเอ๊ะแบบนี้มันเป็นสัดส่วนมันเป็นคุณสมบัติที่สามารถนำไปทำเป็นกล่องบรรจุมะม่วงได้ไหมสามารถรับน้ำหนักได้ไหมมีคุณสมบัติเพียงพอที่จะป้องกันแมลงหรือเปล่ามีความปลอดภัยหรือเปล่าขั้นตอนที่สี่นะครับเมื่อเราศึกษาสมบัติทางกายภาพแล้วเราก็จะเริ่มออกแบบบรรจุภัณฑ์สำหรับเก็บรักษามะม่วงอ่าเราได้กระดาษมาแล้วถูกไหมครับเราก็มาออกแบบตามที่เราวางแผนไว้แล้วก็สร้างบรรจุภัณฑ์ครับในขั้นตอนที่ห้าสร้างบรรจุภัณฑ์ตามรูปแบบที่เราได้ดีไซน์ไว้ว่าเป็นกล่องขนาดเท่าไหร่นะครับและขั้นตอนที่หกก็คือเมื่อเราได้กล่องแล้วเราก็จะนำกล่องที่เราพัฒนาแล้วก็สร้างนั้นมาทำการทดสอบครับนะทดสอบในด้านต่างๆเรื่องของคุณภาพเรื่องของการเก็บรักษาการนำไปใช้งานความปลอดภัยนะในหลายๆมิติที่เราได้วางแผนไว้ แล้วสุดท้ายถ้าเราทดสอบแล้วได้กล่องในรูปแบบไหนในอัตราส่วนไหนเราก็ทำการสรุปผลแล้วก็รายงานผลต่อไปครับอันนี้ก็คือขั้นตอนการวางแผนการดำเนินงานนะที่ครูยกตัวอย่างมาให้เห็นนักเรียนจะเห็นว่าถ้าเราออกแบบการวางแผนการดำเนินงานแบบนี้แล้วเป็นขั้นเป็นตอนแบบนี้แล้วแล้วเราสามารถดำเนินการตามแผนที่เราได้วางไว้การทำโครงงานของเราก็จะ เป็นไปตามเป้าหมายที่เรากำหนดครับ ผลสุดท้ายเราก็จะได้โครงงานได้สิ่งประดิษฐ์ได้นวัตกรรมได้วิธีการที่ ประสบความสำเร็จในส่วนของสุดท้ายนี้นะครับครูก็อยากจะฝากกิจกรรมให้พวกเราได้ไปคิดต่อวางแผนต่อแล้วก็ร่วมกันวิเคราะห์ต่อนะครับกิจกรรมที่ครูกำหนดไว้ต่อไปนี้ก็คือครูอยากจะให้นักเรียนเนี่ยออกแบบครับวางแผนและก็กำหนดกิจกรรมการดำเนินงานจากกิจกรรมก่อนหน้านี้กิจกรรมก่อนหน้านี้คืออะไร ต้องทบทวนกันก่อนกิจกรรมก่อนหน้านี้คือถ้าย้อนไปครูให้เรารวบรวมปัญหามองปัญหาจากชุมชนรอบตัวเราถูกไหมครับนำมาวิเคราะห์นำมาเขียนเป็นแผนผังก้างปลาถ้านักเรียนจำได้นะครับนำโครงงานที่เราคิดไว้นั่นแหละนะครับนำมาออกแบบวางแผนแล้วก็กำหนดกิจกรรมการดำเนินงานจากปัญหาที่เรากำหนดไว้โดยทำการออกแบบเป็นตารางขั้นตอนการดำเนินการนะที่ครูยกตัวอย่างไปเมื่อสักครู่นี้นั่นเองแล้วก็ดำเนินการแก้ปัญหาตามแผนที่วางไว้ครับแล้วเดี๋ยวพอเรียนจบเรื่องนี้นะบทนี้เราก็จะได้โครงงานหนึ่งชิ้นที่เราสามารถนำไปใช้ได้จริงนะครับสำหรับวันนี้นะครับครูก็คงขอฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในตอนถัดไปครับสวัสดีครับ
ผลิตรายการโดย สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน